สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะชวนทำน้ำพริกปลาทูค่ะ หรือว่าป่นปลาทูนั่นเองค่ะ ทานกับผักมากมายหลายชนิดเลยค่ะ เมนูนี้รับรองนะคะ ทานข้าวได้เยอะแน่ๆเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาตั้งน้ำต้มน้ำปลาร้ากันก่อนค่ะ ปลาร้าวันนี้ใช้ปลาร้าดิบนะคะ ใส่เป็นตัวลงไปแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปกรองเอานะคะ ใส่ทั้งน้ำทั้งเนื้อเลยค่ะ คั่วพริกกันต่อเลยนะคะ พริกก็จะใช้เป็นพริกชี้ฟ้าสีเขียวนะคะ หั่นเป็นท่อนๆ เขาจะได้สุกได้เร็วนะคะ แล้วก็มีพริกขี้หนูแดงนะคะ ผสมลงไปด้วยเพื่อเพิ่มความเผ็ดจัดจ้านค่ะ หอมแดงนะคะ เราปอกเปลือก แล้วก็นำมาคั่วด้วยกันนะคะ วันนี้ไม่มีกระเทียมใหญ่นะคะ กระเทียมที่ว่าแกะเปลือกได้ค่ะ ใช้กระเทียมเล็กค่ะ และกระเทียมไทยนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ แทนกันได้ คั่วจนสุกแบบนี้เลยนะคะ เราก็ตักพักไว้ค่ะ ค่ะ เรามาทอดปลาทูกันต่อนะคะ วันนี้ปลาทูเราใช้แบบแกะเรียบร้อยเลยนะคะ ทอดไฟกลางๆนะคะ ให้เขาเหลืองหอมสวยเลยนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ตักผักไว้นะคะ ค่ะ เรามาต้มผักกันต่อเลยนะคะ การต้มผักนั้นเราก็ต้องใช้ไฟแรงๆค่ะ ผักเขาก็จะได้มีสีเขียวๆสวยๆแบบนี้นะคะ น้ำต้มผักของเราก็จะใส่เป็นน้ำตาลทรายลงไปด้วยค่ะ เพิ่มความหวานของผักนะคะ แล้วก็เมื่อต้มเสร็จแล้ว เราจำเป็นจะต้องมาใส่น้ำเย็นนะคะ เพื่อน็อกให้เขาคงความเขียวไว้อย่างนี้ตลอดค่ะ เราจะลวกผักต้มผักเนี่ยนะคะ จำพวกที่สุกยากๆก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีกระเจี๊ยบ มีบวบงู มีแตงโมอ่อนอะไรนะคะ พวกที่ว่าสุกยากๆนะคะ แล้วเราค่อยต้มผักเป็นใบที่มันสุกง่ายๆค่ะ พวกกวางตุ้ง พวกผักกูดอะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะ ต้มผักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาปั่นน้ำพริกกันต่อค่ะ วันนี้ต้องใช้วิธีปั่นนะคะ เพราะว่าตำไม่ไหวแน่ๆค่ะ เยอะค่ะ จะเรียกว่า มันจะเรียกว่าป่นปลาทูไม่ได้นะคะ ต้องเรียกว่าปั่นปลาทูค่ะ ค่ะ เราก็จะใส่เป็นพริกที่เราคั่วไว้นะคะ ปลาทูนะคะ แบ่งใส่แบ่งปั่นนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าที่เราต้มไว้นะคะ กรองให้เรียบร้อยเลยค่ะ ใช้สปีดต่ำนะคะ อารมณ์เหมือนเราตำแบบหยาบๆนะคะ ไม่เอาละเอียดมากค่ะ เรียบร้อยแล้วก็ใส่ลงหม้อค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เรามาปรุงรสชาติกันต่อนะคะ เราจะใส่แค่เกลือนะคะ กับผงนัวแค่นี้เองค่ะ สองอย่าง แล้วก็คนให้ละลายนะคะ แล้วก็ชิมรสชาติตามชอบเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมทานกับผัก ต้มของเรานะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ มีมะเขือเปราะอย่างเดียวนะคะ ที่เราไม่ได้ต้มนะคะ นอกนั้นเราต้มหมดเลยนี่ค่ะ เป็นดอกขจรนะคะ หรือดอกสลิดนะคะ ผักกูด กวางตุ้งดอกนะคะ แตงโมอ่อนนะคะ บวบงูกระเจี๊ยบ ใครคิดกับข้าวไม่ออกนะคะ นำเสนอเมนูนี้เลยค่ะ อร่อยจริงๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ ให้ช่องครัวใบตองด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามให้ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ ทานผักเยอะๆนะคะ ร่างกายแข็งแรงค่ะ ดีต่อสุขภาพค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ